มณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ เตรียมความพร้อมช่วยเหลือประชาชน หากเกิดภัยพิบัติขึ้นในพื้นที่จังหวัดตากค่ะ
ที่จังหวัดตาก พลตรีเทิดศักดิ์งามสนอง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ เป็นประธานการตรวจความพร้อมของชุดบรรเทาสาธารณภัย และตรวจความพร้อมของยุทโธปกรณ์และยานพาหนะของหน่วยทหารในพื้นที่ ค่ายวชิระปราการอำเภอเมืองตากจังหวัดตาก โดยมีหน่วยที่ขึ้นตรงกับศูนย์บรรเทาสาธารณภัย มณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ ได้แก่ รสิบสี่ รสิบสี่พันหนึ่ง โรงพยาบาลค่ายวชิระปราการและชปกร เข้าร่วมการตรวจความพร้อม และทำการสาธิตชุดช่วยเหลือประชาชนของหน่วยต่างๆ สำหรับการตรวจความพร้อมในครั้งนี้ เป็นการปฏิบัติตามที่กองทัพบกได้มอบนโยบายการเตรียมความพร้อมแห่งชาติจากรัฐบาล ในการบรรเทาสาธารณภัย และการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติในพื้นที่รับผิดชอบ ในการช่วยเหลือประชาชนในทุกสถานการณ์ เช่น อุทกภัย น้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม ภัยแล้ง ภัยหนาว รวมถึงการแก้ปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ฝุ่นละอองในหลายพื้นที่